It's not working, so stop fronting. I know you want me, let's start talking.
에이, 다 아는데 왜 자꾸 숨겨? 네가 날 좋아하는 게 이미 네 얼굴에 쓰여 있어. 에이, 나를 보다
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมา ChawisaOnline มาพบกับทุกๆคนอีกแล้วนะคะ เอ่อ ก่อนหน้านี้ได้ทำเอ่อ เอ่อ Korean haul ไปนะคะ ก็ บอกไปแล้วว่ามันจะมี ยู เอส เอ haul ต่อ แต่ว่าก็คือด้วยความที่เบสที่จริงถ่ายไปแล้วด้วยนะคะ แต่ว่า เอ่อ คนคนเอ่อภาพมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ก็เลยเอ่อได้รับความกรุณาจากเอ่อคุณลุงนะคะ ได้ ให้กล้องใหม่มานะคะ ซึ่งคราวนี้ก็ชัดแจ๋วแหววเลยนะคะ เอ่อ เริ่มกันเลยนะคะที่ ยู เอส เอ haul นะคะ เอ่อ เราจะเริ่มจาก ฝั่งของ อ่าบำรุงกันก่อน สกินแคร์นะคะ สกินแคร์ตัวแรกชุดแรกเอาเป็นชุดชุดไปนะคะ ชุดแรกที่ได้มาเนี่ย ได้มาจากอ่า L'Occitane L'Occitane เนี่ย เอ่อ เป็นแบรนด์ที่ดังมากก็ก็ทุกคนก็จะรู้จักดีนะคะ เซตนี้ได้เป็นเซตนะคะ มีอ่ามี foot cream hand cream hand cream ตัวดังเลยใช่ไหมคะ แล้วก็อ่ามี เอ่อเป็น hands and body wash นะคะ มาด้วย แล้วก็มีอ่า ตัว body salt scrub ของของเขามาด้วย ตัวนี้เนี่ย แล้วก็มีกระเป๋าด้วย อ่า แล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะคะ เอ่อ ตัว salt เนี่ย อยากจะแนะนำเพราะว่าได้ใช้แล้ว สองตัวนี้ foot cream ถือว่าโอเค แต่ว่าเบนคนเท้าแตกมาก ฉันต้องเดี๋ยวขอกลับบ้านไปลอกเท้าก่อน แล้วเดี๋ยวจะ ทานี้ต่อเนื่องเลยนะคะ สัญญาไม่ให้มันแตกอีกนะคะ ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ส่วนอันนี้เนี่ยแนะนำเลยว่าใครที่ชอบ อ่าแช่น้ำนะคะ แช่แช่น้ำอุ่นนะคะ ถ้าแช่น้ำเย็นมันจะไม่ไม่รู้ว่ามันมันจะต่างกันไหม แต่ว่าเบสเคยแช่น้ำอุ่น แล้วก็หยอดตัวเนี้ยลงไปในอ่างอาบน้ำด้วยประมาณเอ่อเขามีช้อนมาให้อย่างนี้นะคะ ก็ประมาณช้อนกว่าๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครผิวมันก็สามารถใช้แค่ช้อนเดียวได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีน้ำมันอยู่ในนี้ด้วย ถามว่าตัวเม็ดสครับเป็นยังไง มันเป็นเกลือค่ะ แล้วก็เป็นเม็ดใหญ่หน่อย มันก็เลยจะ เจ็บนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรมากนะคะ แต่ว่าค่อยๆ เวลาขัดก็ต้องค่อยๆขัดกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นตัวที่เอ่อเหมือนกับเขาทำมาเกลี้ยงๆนะคะ เสร็จแล้วก็มีอันนี้เบสซื้อ มาด้วยเป็น shea butter ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ เอ่อ ถามว่าดีไหมคือได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าดีค่ะ เพราะว่า มันเป็น shea butter แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็มีความเข้มข้นสูงมาก แล้วก็ เนื้อในดีมากเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นเอ่อของ Clarins Clarins เนี่ย เออเบสซื้อไปเข้าที่ outlet ไปซื้อที่ outlet L'Occitane ด้วย ไปซื้อที่ outlet นะคะ ที่ที่ซีแอตเทิลที่นี่นะคะ ก็ได้มาเป็นเซต เอ่อ เซตนี้ก่อน เซต Eye Care คือไม่รู้หรอกว่าเขาชื่อเซตอะไรแต่ว่ามันเป็น Eye Cream อ่า อันนี้เป็น Eye Contour Gel นะคะ นี่เป็นเจล Eye Gel อันนี้ขนาดปกติที่ขายเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Eye Cream ขนาดจิ๋วหน่อย สาม มิลนะคะ แล้วก็มี Eye Makeup Remover มาด้วย เพราะว่า เออเบสเนี่ย ใช้ ตอนแรกเนี่ย ปกติเป็นคนใช้ Baby Oil นะคะ ในการลบเครื่องสำอางประเภทตาทางตาอะไรเงี้ย ก็ รู้สึกว่าบางทีเราใช้แล้วมันก็มันอะแล้วมันก็อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบนี้จะดีกว่า หน้ามันไม่มันดีนะคะ คือแล้วอย่าเป็นต้น ถ้าเกิดว่าใช้น้ำมันเนี่ย เบสจะใช้โทนเนอร์เช็ดตามอีกทีนึง เพื่อหลังล้างหน้าแล้วนะคะ เพื่อให้มันแบบว่าเอาน้ำมันออกจริงๆให้หมดนะคะ แต่ว่าก็คือถ้ามีอันนี้แล้ว แต่คือถามว่าตัวนี้ก็ยังต้องใช้อยู่ไหม ก็ต้องใช้อยู่ เพราะเบสรู้สึกว่าพวก remover แบบแผ่นหรือแบบอะไรเงี้ย คือเบสไม่เคยใช้ ยังไม่ได้ใช้ remover แบบน้ำนะคะ แต่ว่าพวก คือเบสใช้ remover แบบแผ่นเป็นคนขี้เกียจมาก <laughs> ก็เลย จะมีมันยังไม่หมดอะค่ะ ยังไม่สุดก็จะมีการเอาน้ำมัน baby oil มา วนทาหน้าเพื่อให้มันละลายแล้วก็ล้างออกนะคะเกก็จะใช้ตัวนี้ด้วยโทนเนอร์นะคะ ในการเอ่อเช็ด น้ำมันออกหมดเลยทั้งหน้าเลยนะคะ ก็ยังไม่ได้ใช้ทั้งหมดนี้ เบสใช้พวก eye cream eye gel แล้วเอ่อ eye cream กับ eye gel แล้ว แต่ว่า มันมันก็โอเคถามว่ามันดูดีขึ้นไหมก็ดูดีขึ้น มันไม่ได้ช่วยในเรื่องอ่ารอยดำอะไรเท่าไหร่นะคะ คือเพิ่งใช้ได้สองสองสามวันเองก็ยังไม่รู้แต่ว่าถามว่ารู้สึกสบายไหมก็ก็โอเคค่ะ ไม่ไม่หนักนะคะ ส่วนอันนี้ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ลองใช้เลย ต่อไปเป็น บอกแล้วว่าติด ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่ามันไม่สะอาดพอก็ยังใช้อยู่นะคะ เอ่อเป็น Neutrogena Makeup Remover นะคะ เป็น cleansing แบบแผ่น เป็นแบบแผ่นนะคะ ก็ ถือว่า ตื่นเต้นมาก เพราะว่ามีคนบอกว่ามันดี แต่ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ของเก่าที่เป็นของเอ่อที่ซื้อตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทยยังไม่ยังไม่ได้ใช้เลย ยังใช้ไม่หมดเลย ใช้ใช้แล้วล่ะใกล้หมดแล้วแต่ยังไม่หมดนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เปิดใช้อันนี้ แต่ถ้าใช้ดีดียังไงเดี๋ยวบอกเนาะ อะไรงี้ แล้วก็ต่อไปนะคะ อย่างสุดท้ายของสกินแคร์ใช่แล้วอย่างสุดท้ายของสกินแคร์ละ เป็น เอช แอนด์ เอ็ม Face Mask เอ่อ เป็นเหมือนกับ hydration อะไรสักอย่าง เป็นข้างในจะเป็นเจลนะคะ แล้วก็เอ่อฉีดทาอะไรเงี้ย แล้วก็ wash off ถามว่ามันดีมากไหมสามดอลลาร์พูดเลยว่าไม่รู้ว่าอย่างดีหรือเปล่า เพราะซื้อมาอันเดียวยังไม่ได้ใช้เลย ก็เห็นตอนเวลาต่อแถวจะจ่ายตังค์อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยซื้อมาก็โอเค ก็ต่อไป แล้วก็ก็ก็ลุ้นกันต่อไปนะคะ ต่อไปเนี่ย เอ่อ เป็นส่วนของ เมคอัพละกัน ดีไหม เมคอัพดีกว่า เอ่อ เมคอัพ ซื้อที่นี่เนี่ย ซื้อที่นี่เบสซื้อหนักเหมือนกันนะ ก็นะคะ มีทั้งซื้อเองด้วย แล้วก็คุณอาซื้อให้ด้วยเป็นของขวัญวันเกิดกับที่นี่ <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ แบบคือเบสแบบกรี๊ดมากกับของขวัญของขวัญวันเกิด เอาของขวัญวันเกิดก่อนเลยแล้วกันนะคะ มีอันนี้เริ่มที่อันนี้ก่อนเลย เป็น Prep Prime and Perfect นะคะ เป็นตัว Prep เขาเรียกว่า Prep อะ Prep Spray Vitamin Infused Complexion Prep Spray อ่านนี้ปะวะ ใช่ ใช่สิ <laughs> นะคะ อุตส่าห์มาเรียนถึงที่นี่อ่านยังไม่ออกเลย บ้าแล้ว <laughs> ก็ เออมันก็เป็นตัวฉีดก่อน แล้วก็ลงตัวนี้เป็น Beauty Balm เป็นเหมือน primer นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรองพื้น Naked Skin เบสใช้สี ห้าจุดห้า นะคะ คือบอกอาว่า <coughs> คือเวลาซื้อแป้งซื้อรองพื้นที่เนี่ย ก็บอกคือบอกเขาเลยบอกว่า คืออากลัวว่าเดี๋ยวกลับเมืองไทยอ่ะ เราอ่ะจะดำขึ้นกว่านี้อีก อะไรเงี้ย ก็เลยเขาก็เลยซื้อเฉดที่มันเข้มนิดนึงอะนะคะ มาให้ เดี๋ยวกลับไปที่กรุงเทพก็น่าจะพอดีหน้าพอดี คือตอนนี้มันออกจะ มันพอดีไปหน่อยอะคือมันปกติเวลาเราเลือกซื้อรองพื้น เราก็จะเลือกซื้อที่มันขาวก็น่านิดนึง เพราะมันจะออกซิไดซ์อีกใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้พอดีหน้ามาก เดี๋ยวกลับไปกรุงเทพก็น่าจะ น่าจะพอดี พอดีแบบพอดีจริงๆอะนะคะ แล้วก็ต่อไป Urban Decay อีกแล้ว อันนี้แต่อ่าเดี๋ยวของขวัญวันเกิดก่อนละกันดีไหม เอ่อ เป็นอันนี้นะคะ Urban Decay twenty-four Glide On Eye Pencil สี Zero นะคะดินสอโด่งดังมากเลย ทุกคนรู้จักอยู่แล้วแน่นอนนะคะ ไม่พูดแล้ว เอ่อ ที่จริงของขวัญมีอีกหนึ่งอย่างคือ Beauty Blender Beauty Blender หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ซื้อสองอันอันนี้เพิ่งใช้เมื่อเช้ายังบวมน้ำอยู่นะคะ ก็เลยเอากล่องเก็บใส่กล่องไม่ได้ เก็บกล่องมันจะแยกออกอย่างนี้ได้นะคะ สามารถที่จะแบ่งแชร์อีกอันหนึ่งให้ให้เพื่อนหรือให้ใครได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็คือเบคก็ยังใช้คนเดียวอยู่นะคะ คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ เห็นนะ หมดแล้วของขวัญวันเกิดจากคุณอา มีประมาณนี้นะคะ แล้วเบสเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเรามี Beauty Blender เนี่ย เราก็ต้องซื้อตัว เอ่อ สบู่ของ Beauty Blender นะคะ Blender Cleanser เออ เป็นสบู่เลยอะหน้าตาสบู่สบู่กลิ่นก็สบู่สบู่มากเลยนะคะกลิ่นแบบสะอาดอะค่ะ แล้วก็เออเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ต่อกันที่เมคอัพต่อเลยนะ แล้วก็เอ่ออันนี้ซื้อเอง ซื้อเองก็จะมีอ่าอันนี้ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองนะคะ เอ่อแป้ง แม็ก เอ่อ Mineral Rice Mineral Rice Skin Finish สี Medium Deep นะคะ Medium Deep ก็ค่อนข้างจะสีเดียวกับ Naked Skin พอสมควร แต่ว่า เออไม่รู้สิ ก็โอเคนะ คือตอนซื้อก็คืออย่างที่บอกก็คือตอนซื้อเนี่ยก็บอก บี เอ ว่า เนี่ย you I นะ เดี๋ยวกลับไปประเทศ I นะ เดี๋ยวต้องมันมันจะดำกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกเขาว่าช่วยหน่อยว่าเอาเอาที่มันแบบพอดีหน้ามากๆ หรือว่าแบบ drop มันนิดนึงก็ได้อะไรเงี้ย พอเลือกออกมาได้อันนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ ปัดอะไรก็ก็โอเค แล้วก็รวมถึงตัวเองก็ซื้ออันนี้ด้วย เป็น Studio Finish Concealer นะคะ ตัวดังไม่ต้องพูดแล้วเนาะ เปิดให้ดูเฉยๆนะคะ ไม่ใช่สี เอ็น ดับเบิลยู ยี่สิบห้า นะคะ ก็ยังเพิ่งได้ลองใช้วันนี้วันแรก แต่ถามว่ามันก็ต้องปรับตัวอีกพักหนึ่งเราไม่เข้าใจมันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ แบบมันต้องทำความเข้าใจนิดนึงป่ะ การเออมีเครื่องสำอางนะคะ ต่อไปอันนี้อ่าเป็น Drugstore เอ็กซ์ Wonder Pencil สี ดับเบิลยู ศูนย์ สอง ดับเบิลยู พี ศูนย์ สอง นะคะ เป็นดินสอสีเนื้อธรรมดาค่ะ ไม่แพงด้วย แล้วก็มันเนื้อมันนิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขียนใต้ตาก็ได้ เขียนปากก็ได้ เขียนอะไรงี้ก็ได้นะคะ ก็โอเคเลยอะได้ใช้แล้วก็รู้สึกว่าโอเคนะคะ ต่อไปเป็น Smashbox Photo Finish เอ่อ Foundation Primer สี Light เอ่อ อันเนี้ยเป็นตัวเล็ก เวลาที่ Sephora เนี่ยเขาจะมีที่เดินจ่ายตังค์นึกออกปะแล้วข้างๆก็จะมีของเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ให้เราเสียตังค์ได้ตลอดเวลา เบสเองก็เสียตังค์กับตรงนั้นมาเยอะมากมากเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นต้นเช่นอันนี้ก็ด้วย อันนี้ Urban Decay All Nighter Makeup Setting Spray นะคะ ขวดจริง ขวดใหญ่ ราคามัน สามสิบ ซึ่งทำใจไม่ได้ มันเยอะ แต่มันเยอะมากเลยนะ คือมันขวดใหญ่แบบเวลาใช้ทีจะใช้แค่นิดเดียวใช่ไหม ก็แต่ว่าคิดว่าตัวเองคงไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่า เออซื้อขวดเล็กแล้วกัน ก็เลยซื้อจัดขวดเล็กมาสิบเจ็ดไปสิบเท่าไหร่ ไม่รู้อ่ะสิบสิบเท่าไหร่ไม่รู้เหรียญนะคะ ก็จัดมา แล้วก็ต่อไปเป็น สิ่งที่ซื้ออย่างแรกที่มาที่นี่ ไม่รู้ทำไมว่าซื้ออันนี้ก่อน แต่ว่าซื้ออันนี้นะคะ เป็น Too Faced Shadow Insurance Glitter Glue เป็น Glitter Blinding Eyeshadow Primer เนื้อมันก็เนื้อปกติหน้าตาเหมือนไอตัว primer ตัวไอตัวตัวธรรมดานะคะ แต่ว่า มันจะเหนียวเหนียวกว่าคือแปะเอ่อไออะไรนะอายแชโดว์ที่เป็น glitter ได้เลยนะคะ หรือแปะ glitter ลงไปโดยตรงก็จะ ปัง ต่อไป เป็น Rimmel London เอ่อ ของรุ่น Kate Moss นะคะ เป็นเอ่อ Lasting Finish by Kate Lipstick สี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Kiss of Life แดง สีสวยมาก แล้วอร่อยด้วย แล้วค่อนข้างจะทนใช้ได้เลยค่ะ เมื่อเทียบกับราคาแล้วถือว่าคุ้มมาก เบสตอนแรกตอนแรกที่มาที่นี่เนี่ย อยากได้เอ่อลิปสติกสีแดงที่เป็นรุ่นเอ่อ limited edition ของ Maleficent นะคะ แต่ปรากฏว่าไม่ทัน ชาวบ้านเขาเอากันไปหมดแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอดอ่ะอดก็อดโอเค ไม่เป็นไรก็เลยไปหาสีแดงที่อื่นอะไรเงี้ย ก็ได้เจอตัวนี้มาถามว่าคือตอนแรกเห็นราคามันถูกไง ก็เลยแบบว่า เออเออเอามาก่อนอะไรเงี้ย ไม่ดีก็ปล่อยมือสองได้ อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ แต่มันดีก็เลยใช้ต่อไป <laughs> นะคะ ต่อไปเอ่อเป็นทางด้านของ supply บ้างอ่า คืออันนี้เนี่ยได้ฟรีจาก Sephora น่ารักมาก เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมนะคะ เป็นวันชาติสหรัฐใช่ไหมคะ เป็นวัน Independence Day เอ่อแล้ว เขาก็ ปิดร้านกันเร็วมากเลย ทุกร้านเลย อย่าง Sephora ปกติปิดแบบ ที่นี่เนี่ย มืดตอนสามทุ่มครึ่ง มืดนะ คือคือแบบมืดจริงๆอะตอนสามทุ่มครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยห้างร้านอะไรเงี้ย คือช่วงนี้เป็นซัมเมอร์ไงคะเขาก็จะปิดกันช้าอะไรเงี้ยนิดนึง แต่ว่า วันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยเขาต้องการให้ทุกคนกลับบ้านเร็วอะไรเงี้ย ห้างเอยอะไรเอยปิดหกโมงเย็นหมดเลย หกโมงเย็นนะคะ ห้างบ้านเราเนี่ย วันอะไรก็ตามไม่ว่าจะวันอะไรก็ยังปิดเอ่อ สามทุ่มสี่ทุ่มเหมือนเดิมห้าอะไรอย่างงี้บางห้างห้าทุ่มด้วยซ้ำใช่ไหมคะแต่ว่า อย่างอันเนี้ยปิดเอ่อหกโมงปิดเลยนะคะ เพื่อจะทุกคนก็ไปกลับบ้านเฉลิมฉลอง ไปเจอครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะ กระจกเป็นกระจกค่ะ เปิดให้ดูนิดเดียวนะ เป็นกระจกสองด้านมีกระจกที่เป็นกระจกธรรมดา แล้วก็เป็นกระจกนั่นเขาแถมให้คือไปซื้อของแล้วแบบนาทีสุดท้ายแล้วอ่ะเขาเขาใจดีมากเลย คือพาเพื่อนไปซื้อของนะคะ แล้วก็แบบว่า อ่ะจะเอาอันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็สุดท้ายก็ได้อ้ออลืม makeup ไปอย่างหนึ่ง ดูซินิสัย เอ่อ เป็น bronzing powder ของ เอช แอนด์ เอ็ม by เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ เบสได้ของมาจาก เอช แอนด์ เอ็ม เยอะมาก นะคะ ก็ได้เสื้อผ้าไม่ได้เยอะมากหรอก แต่ได้เสื้อผ้าแบบ ชุดตัวละเจ็ดเหรียญอะโอ้โห ฟินแบบ ถึงชาติหน้าแบบเป็นชุดเจ็ดเหรียญที่ถูกและสวยและดีและเลอค่า ใส่แล้วดูดีมาก เดาว่าถ้าอยู่เมืองไทยน่าจะตัวไม่ต่ำกว่าห้าร้อย เข้าใจนะคะ แล้วก็อ่ะต่อไปเป็นสะพายต่อ อันนี้ซื้อไดโซะค่ะ ไดโซะที่นี่เลย คือเห็นที่นี่แต่คือไม่เคยเห็นที่เมืองไทยจำไม่ได้ อันนี้เป็น เอ่อ cotton bud อันนี้แกะแล้ว อันนี้ปกติอันนี้จะพกอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางประจำนะคะ ถ้าจะเห็นนะคะ จะมีเส้นสีชมพูตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะดึงพลาสติกตรงนี้ฟึบออกมา มันก็จะเป็น cotton bud ที่สะอาด เพราะมันถูกซีลอยู่ถูกไหม แล้วก็ตรงสีมันจะมีสองสี สีชมพูกับสีขาว สีชมพูเนี่ยจะมีเหนียวเหนียว เราสามารถใช้ตรงนี้ในการเช็ด อ่าเขาเรียกอะไร เช็ดตัวที่มันเลอะหรืออะไรเงี้ยนะคะ ได้ดีมาก แล้วก็มีสีขาวใช้เก็บรายละเอียดอะไรอย่างงี้ได้หมดเลย คุ้มมากเลยอันเนี้ย เป็น เป็นอะไรที่มันแบบ คือเราไม่ได้ใช้เยอะ เราไม่ได้ใช้บ่อย เพราะว่าถ้าเราใช้บ่อยใช้เยอะก็คือใช้ที่บ้านถูกไหมคะ ก็ ก็ใช้ cotton bud ธรรมดา ก็ ก็ ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบใช้นอกบ้านไว้แบบว่าพกไปไหนไปไหนนะคะ เอ่อ ต่อไปเป็นขนตาปลอม และกาวติดขนตา ขนตาปลอมเนี่ย ตอนแรกเบสซื้อโอเดล ถ้าเกิดใครตาม เอ่อ ทวิตใหม่ใหม่ ใครตาม Facebook กับ Instagram มั้ง จะเห็นว่าเบสเนี่ย มีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่น แล้วก็เขาติดขนตาปลอมมาเรียน เบสบอกคุยตายละด้วยเกียรติของ ChawisaOnline ทนไม่ได้ ทนไม่ได้ ก็เลยต้องซื้อขนตามาใส่บ้างนะคะ คือก็ซื้อเออเดลมาคู่หนึ่งจำไม่ได้แล้วเบอร์อะไรเบอร์ร้อยหกสิบมั้งหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เป็น natural แล้วมันดีมากอะมันสวยมาก เราติดขนตาปลอมแล้วตาเราแบบปิ๊งมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนั้นคือใช้มาสองคู่ แต่มันใช้ได้ครั้งเดียวเพราะเราเราแกะไม่เป็นนะคะ แกะอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็น ก็เลยเหมือนกับมันค่อนข้างจะหลุดอะไรเงี้ย มันก็เลยไปแล้วลาโลก ตอนขอแกะออกมาก็ต้องทิ้งอะไรเงี้ยนะคะ แต่อันเนี้ยเบสซื้อ อันนี้ อันนี้ซื้อที่ Nordstrom Rack เป็นเฉพาะหางตา ก็คือเราก็ติดอันนี้ อันนี้เป็นไอรัวนะคะ อ่านไอรัวตลอดเลย ไอรัว ไม่รู้อะนั่นแหละ แล้วก็เป็นขนตาปลอม แต่อันเนี้ยจะยาวมันหน้าตามคล้ายๆ เออเดียวที่เบสเคยใช้นะคะ แต่ว่า จะยาวกว่า เคยติดแล้ว อันนี้จะเห็นว่ามันหลุด คือเคยติดแล้ว แต่ว่าเริ่มรู้สึกรู้สึกได้ว่าอันนี้ไม่สามารถติดใส่กับคนอ่าใส่กับตอนใส่แว่นได้ เบสใส่แว่น ก็ก็จะแบบว่า นิดนึงว่า เออ ก็ต้อง นิดนึงเนาะเออ ก็ใส่ไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าก็คือหาหาช่วงเวลากระประจับเหมาะแบบอะไรแบบว่าวันไหนไม่ได้ใส่แว่นอะไรเงี้ย ก็ ก็ก็จะใส่ได้ ส่วนอันนี้ก็หางตาก็ วันไหนเต็มหน่อยก็อันนี้แล้วก็สัดหางตาอีกฝึบเบาๆใช้ได้เลยอยู่นะคะ แล้วก็ดูโอตาดูโอไม่ต้องพูดมากหรอกมันรู้จักกันหมดแล้ว <laughs> ดูโอเนี่ย อันนี้เป็น Clear White นะคะ เบสซื้อหลอดเล็ก เพราะว่าไม่ได้เป็นคนติดขนตาปลอมบ่อย แต่จะเริ่มติดบ่อยขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ นะคะ ต่อไปเป็น nail nail เนี่ย เออเบส มาที่นี่นะ อย่างแรกที่ ประทับใจมากเกี่ยวกับยาทาเล็บคืออันนี้ Sally Hansen Insta Dry Fast Dry Nail Color เป็น top coat สีใสค่ะ ที่เป๊ะมาก ใช่ Clearly Quick หนึ่งหนึ่งศูนย์เออสีใสแล้วก็ ทนแล้วก็ แห้งไว มากและดีและเลิศประเสริฐสีมันนีเด้ง ก็เลยจัดมา ตอนแรกใช้ของอาก่อน พอเห็นหูพอทาแล้วแบบถูกใจมากก็เลย จัดของตัวเองด้วยนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็น Sally Hansen เหมือนกัน เป็น I Love Nail Art เป็น pen นะนะคะ เป็นปากกาเขียนเล็บอะไรอย่างนี้ ก็แต่เบสไม่แน่ใจว่ามันน่าจะแห้งช้ามาก มากถึงมากที่สุดนะคะ เขียนแล้วมันค่อนข้างจะลบอะแบบ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเขียนอย่างเงี้ยแบบมันดูมันดูเขียนเหมือนน้อยใช่ปะเราก็จะแบบขยับขยับแล้วเงี้ยแล้วก็จับอย่างอื่นแล้ว ปรากฏว่ามันก็จะหายไปก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะคะ แต่ว่า ยังไม่ได้ลองใช้แบบจริงจังอะยังไม่ได้ลองใช้แบบวาดจริง ๆ อะไรอย่างงี้นะคะ แต่ถ้าลองใช้เมื่อไหร่ก็จะบอก ส่วนต่อไปเป็น Forever ยี่สิบเอ็ด โอ้โหเซลล์ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ เลยจัดมา สักชุดหนึ่ง วันนี้เนี่ย Forever ยี่สิบเอ็ด ทั้งตัวเลย เพราะว่าสร้อยชุดนี้ก็ Forever ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็อันนี้ด้วย เอ่อ Forever ยี่สิบเอ็ด สีสองสีมี Turquoise กับ Jelly Bean สีค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน แต่ไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้น อันนี้ก็จะออกฟ้ามากฟ้ามากกว่า อันนี้จะออกเขียวมากกว่านะคะ เออสีสวย เอ๊วันนั้นทาสีน่าจะ turquoise มั้ง ให้เพื่อนบนรถไฟฟ้าเลยขากลับฝรั่งโดนฝรั่งมองว่าอีเอเชียนี่ทำอะไร ผมแบบก็ ก็ไม่รู้ก็พยายามแบบแอบๆแล้วนะ แต่ว่า นิดนึง ก็สีสวยค่ะ ค่อนข้างจะสวยแบบใช้ได้เลยล่ะ แบบภูมิค่อนข้างจะรู้สึกว่าตัวเองเลือกถูก เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบสีแบบ สี turquoise อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว แต่แบบ turquoise มันจะสีมันจะเป็นเขียวเข้ม แต่ไม่ใช่เข้มไปทางเข้มขี้ม้าเราซึ่งเราไม่ชอบ อันนี้มันเป็นเขียวเขียวเข้มออกฟ้า นิดนึงฟ้าน้ำเงินน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปเป็น โห เยอะเนี่ย ต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมบ้าง ผม เบสซื้อ เบสไม่เคยมีมันมาก่อน และเบสก็ตัดสินใจว่าจะซื้อมัน เพราะว่าไปเจอใน Ross ซึ่งถูกมาก มาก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  ราคาเต็มมัน เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่หายไปเยอะอะค่ะ เป็นของ Revlon เอ่อเบสจำชื่อรุ่นไม่ได้ละ แต่ว่าเป็นก็เป็น Revlon น่าจะเป็น Revlon ธรรมดา แต่ว่าเผอิญว่าอันเนี้ยเขามีเอ่อตัวเขาเป็นสีชมพู เพราะว่ามันเป็นรุ่นแบบรณรงค์เกี่ยวกับมะเร็งเต้านมอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้รู้สึกจะนิ้ว นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งมั้ง นะคะ แกนนิ้วครึ่ง เบสเบสชอบลอนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นิ้วครึ่งก็ถือว่าโอเคกับชีวิต ถ้ามีไดร์เป่าผมแล้วต้องมี เอ้ย ถ้ามี ที่ม้วนผมต้องมีอะไร ต้องมีตัวนี้เลย คือต้องมี Iron Guard ไว้ปกป้องเส้นผมนะคะ จากความร้อนนั่นเองนะคะ ก็ เบสตอนแรกเบสเดินแบบไม่มีจุดหมายมาก ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดี ไม่รู้จะแบบอะไรยังไง ปรากฏว่าคุณอาเบสก็เลยตัดสินใจว่า เอ่อ แนะนำว่าเบสเนี่ยอันนี้ดีนะ เป็นของชี เป็น สี่สิบสี่ Iron Guard ของชี แบรนด์นี้ถือเป็นแบรนด์ เอ่อ เขาว่ามันก็ดังนะคะ ที่ที่นี่นะคะ ก็ ไม่รู้นะ ก็ตอนใช้ก็ถือรู้สึกว่า มันก็โอเคนะคะ แต่ว่า มันจะมันนิดนึง ถ้าเกิดสมมติว่ามันเหมาะกับการใช้กับแบบไอรอนที่ม้วนผมอะไรเงี้ย หรือที่ดีดหนีบผมอะไรเงี้ย แต่ถ้า ไดร์เป่าผมเฉยๆ ไม่ ไม่ มันจะมันเกินไปนิดนึงนะคะ มี protection แล้ว มีแกนม้วนผมแล้ว ต้องมีอะไรอีก ต้องมีสเปรย์ นะคะ เบสเห็นพี่โมเมใช้เบสเฮดอยู่แล้ว เบสก็เลยบอกว่า ประมาณว่า เออ เราก็ลองดูไหมอะไรเงี้ย เหมือนมันมีก็มีไกด์อะเนาะ แต่ว่าเบสเฮดเนี่ยบอกเลยว่าไม่เหมาะกับการทำผมทรงเรียบๆเนียบๆอะนะคะ รู้สึกว่าเบสรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอยู่ยังไงก็ไม่รู้ แต่ถ้าฉีดกับลอนเนี่ย เบสยังไม่เคยลอง <laughs> ว่ามันจะอยู่ไหม นี่ขนาดเป็น hard head แล้วนะ แต่ว่าคืออ่ะจริงๆก็คือผมทรงที่มันเป็นเรียบๆอย่างนี้ก็ควรจะเป็นเจลเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ ถือว่าโอเคอ่ะ โอเคเลย ก็เราก็ให้โอกาสกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ตามนั้น เฮ้ย คือหมดแล้วอะ หมดแล้วจริงๆนะคะ เอ่อ ในที่สุดก็มาตามสัญญาเนาะ ขอโทษด้วยนะคะที่ช้า เพราะว่า เอ่อ เบสมีปัญหากับการอัดมาก ตอนแรกอัดใช้กล้องอีกอันนึงอัดของของลุงเหมือนกัน แต่มันก็รู้สึกเหมือนกับมันจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบก็ว่ามันอัดได้แค่เนาะ มันอัดได้น้อยนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยใช้ตอนก็เปลี่ยนเป็นกล้องวิดีโอแบบวิดีโอจริงๆแทนนะคะ ก็มันก็จะโอเคกว่า ก็แต่ว่าก็คือของทั้งหมดนี้ยังมีทั้งใช้แล้วยังไม่ได้ใช้ และมีตังตัวเอง ตังแม่ ตังนาอา คือหมดเลยอ่ะ คือเพราะฉะนั้นเนี่ย คือเราไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะ <laughs> เราไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะ แต่ว่าก็คือเราก็ทำงานเก็บตังค์มานะคะ เพื่อสิ่งนี้ นี่คือแบบแบบของที่แบบค่อนข้างจะภูมิใจมาก เพราะว่าซื้อด้วยเงินตัวเอง หลายอย่างที่ซื้อด้วยเงินตัวเองนะคะ หลายอย่างที่ซื้อด้วยเงินตัวเองอะนะคะ ก็เลยแบบแบบก็ไม่รู้ดิ มัน มัน มันก็ภูมิใจมากกว่าปกตินิดนึงนะคะ เออ หวังว่ามันจะเป็น guideline สำหรับใครหลายๆคนที่อยู่ที่นี่ เอ่อ ได้นะคะ หรือว่าจะอยากจะ pre-order หรืออะไร ถ้าใครอยากรู้ราคา อืม คือของบางอย่างเบสไม่ได้ซื้อราคาปกติอะ แต่ว่าซื้อแบบซื้อ outlet หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็จะราคาประหลาดนิดนึง หรือซื้อ Nordstrom Rack อย่างเงี้ย ราคาก็จะไม่เหมือนปกตินะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ราคาก็ถามได้ อะไรได้ ซื้อส่วนใหญ่จะซื้อตอนเซลล์ คือมันก็เลยถูกกว่าเนาะ เขาแล้วเขาก็ไม่ค่อยมี อ่า ราคาเต็มเขียนให้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้าอยากรู้ รู้ก็บอกได้ค่ะ ว่าเบซื้ออะไรอันนี้ อันนี้ อันนั้นมาเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ก็หลังไมค์นะคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้บอกออกอากาศนะคะ ก็โอเค เท่านี้แหละค่ะ ทั้งหมดนี้ ที่ ChawisaOnline ได้บ้ามันลงไปนะคะ ก็ได้จบลงแล้ว โอ้เหนื่อยมากเลย โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
오늘부터 우리 일을 해. 네 손을 잡고 걸어 다닐래. 시간 아까워 차 어떡할래. 언제까지 그렇게 계속 도망 다닐래. 어.
에이, 다 아는데 왜 자꾸 숨겨. 네가 날 좋아하는 게 이미.